ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสง จังหวัดอุทัยธานี ได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2563 เพื่อสร้างอาคารหน่อแก้วพระชินสีห์ โดยมีพระมหาเผด็จศักดิ์ สักกะธรรมโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสง เป็นประธานสงฆ์ พิธีกรรมเริ่มขึ้นด้วยริ้วขบวนอัญเชิญบริวารกฐินและผ้าไตรกฐินของคณะประธานทุกคณะเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยบรรยากาศแห่งความปลาบปลื้มใจ สำหรับประธานกฐินในปีนี้คือกัลยาณมิตรเพชรสิริ หานธรรมรักษ์ ได้อัญเชิญผ้าไตรกฐินบรมจักรพรรดิเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ภายหลังจากการอัญเชิญผ้าไตรของคณะเจ้าภาพ คณะผู้มีบุญได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นกายใจให้ใสบริสุทธิ์หยุดนิ่ง เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ก่อนที่ท่านประธานกฐินจะได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวรับพเดียงสงฆ์และกล่าวคำอัปโลกกฐิน นอกจากนี้คณะกัลยาณมิตรได้ร่วมกันน้อมนำปัจจัยถวายแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมบุญร่วมสร้างอาคารปฏิบัติธรรมหน่อแก้วพระชินสีห์ด้วยใจที่ปลื้มปิติในการสร้างมหาทานบารมี หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทอดกฐิน คณะผู้มีบุญได้ร่วมกันประกอบพิธีตอกเสาเข็มต้นสุดท้าย ต้นที่ 222 เทฐานรากอาคารปฏิบัติธรรมหน่อแก้วพระชินสีห์เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยท่านประธานสงฆ์นำประกอบพิธีตอกเสาเข็มต้นสุดท้าย และเทฐานราก รวมทั้งได้นำอธิษฐานจิตสำหรับเสาเข็มมีความสำคัญต่อการรองรับอาคารหน่อแก้วพระชินสีห์ เมื่อเสียงปั้นจั่นดังขึ้นหมายถึงประกาศให้ทราบว่า พระพุทธศาสนาได้หยั่งรากมั่นคงลงบนผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แล้ว พร้อมที่จะบังเกิดสถานที่รองรับพระภิกษุสามเณรเพื่อการศึกษาพระปริยัติธรรม และให้มหาชนได้มาร่วมกันเพื่อสั่งสมบุญ อบรมกายวาจาใจ ปลูกฝังศีลธรรม และเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน วันนี้จึงเป็นวันแห่งมหาปิติ เป็นบุญใหญ่แก่คณะผู้มีบุญทุกท่านค่ะ
ปีนี้ได้มาเป็นประธานทอดกฐินสามัคคีที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสงก็ มีความปลื้มปิติยินดีมาก ตอนที่มาครั้งแรกเมื่อปี 60 ก็ประทับใจมากๆค่ะ แล้วก็ได้จองเป็นประธานกฐินไว้เพิ่งถึงคิวตอนนี้ก็เป็นระยะเวลา 3 ปี ซึ่งตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี แต่ก็ได้คิดว่าเราได้ ทุ่มเททำสร้างอาคารหน่อแก้วพระชินสีห์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็บูชา มหาปูชนียาจารย์ อาคารนี้มีความสำคัญมาก เพราะว่าจะเป็นที่รองรับ พระภิกษุสามเณรเป็นห้องศึกษาบาลีรองรับได้500ท่าน และชั้นบนก็เป็นห้องปฏิบัติธรรม ที่จะมีการบวชพระบวชเณรจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาต่างๆ การที่ได้ มาร่วมบุญกฐินครั้งนี้ก็ ถือว่าได้มีโอกาสมา ช่วยดูแลพระพุทธศาสนา คนหนึ่งที่จะ ทำตามที่หลวงพ่อบอกว่าให้ช่วยกันดูแลพระพุทธศาสนา ให้เจริญก้าวหน้าไปทั่วโลก
ก็เพราะว่าเราเห็นสามเณรมาตลอดนะคะ ก็รู้สึกว่าปลื้มกับสามเณรเพราะว่าที่ตรงนี้เป็นที่สามเณร ได้ใช้อะค่ะเป็นหน่อแก้วที่ซึ่งเราก็ชวนเด็กมาบวชสามเณรที่นี่ที่วัดพระธรรมกายนะคะ รู้ว่าท่านมาตรงนี้เพื่อที่จะมาเรียนตรงนี้นะคะ เราก็ปลื้มก็เลยต้องมาค่ะ เห็นการพัฒนาการเจริญรุ่งเรืองของสามเณรแล้วเราก็อยากจะอยู่ปลื้มกับตรงนี้นะคะ ตอนช่วงที่ทอดกฐินนะคะค่ะ พระอาจารย์ก็นำนั่งสมาธินะคะ ก็จะนิ่ง เพราะว่าเรานึกถึงบุญที่เราได้เริ่มที่มาทำตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ทอดกฐินซื้อที่ครั้งแรกนะคะ เราก็เป็นประธานผ้าป่า พอเราได้มาเป็นประธานรองนะคะ มากันทั้งครอบครัวแบบนี้นะคะ ตอนทอดกฐินภาคบ่ายเราก็ ทำให้เรานึกถึงบุญนึกถึงหลวงปู่ตลอดนะคะ ก็ปลื้มมากๆค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็น ช่วงที่สถานการณ์โควิดนะคะ ธุรกิจของเราก็ใช่ว่าจะดีนะคะ เพราะว่าธุรกิจของเราอยู่ตามห้าง แต่เราก็รู้สึกว่าเราทำแล้วเราทำบุญตรงนี้แล้วถึงแม้ว่า เงินที่หามาได้ยาก แต่เราทำแล้วเราปลื้ม เพราะฉะนั้นเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เราก็ยิ่งทำบุญเยอะๆ